นี่มันใกล้จะได้เวลาแข่งแล้วนะ นี่เธอแน่ใจใช่ไหมว่าจะไม่ไปซ้อมหน่อยอ่ะ ไม่ต้อง เฮาฟัง ตรงนั้นเขาทำอะไรกันน่ะเราเข้าไปดูกันเถอะ มีคนมาตั้งเยอะขนาดนี้ไม่มีใครสู้กันจริงๆได้เลยหรือ นี่ถ่ายมาตั้งหลายเทคแล้วยังไม่ได้สักเทค มีใครในที่นี้เป็นมวยบ้างไหม มาสมัครตอนนี้ได้เลยได้ชั่วโมงละห้าสิบดอลลาร์ ฉันเองค่ะ ถ้าชั่วโมงละห้าสิบดอลก็เอากับเขาด้วยเหรอ เธอจะทำอะไรอ่ะ อยู่ทางนั้นสิ นักแสดงคนนั้นน่ะที่ผมทองทองอ่ะ เธอเป็นดาราที่ฉันชื่นชอบมากๆเลย เธอทำได้จริงๆงั้นเหรอ เออ ฉันเก่งมากเลยนะคะ เออ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ได้งั้นรบกวนไปเปลี่ยนชุดได้เลยนะครับ โอเค ไอดอลของฉัน Action ย่า อุ๊ย โอ้ เฮ้ย อ้อ เฮ้ยเพียงคนโดยใช้แค่มือเดียวเลยเหรอ แถมตัวเล็กกว่าเขาต้องเยอะแม่เจ้าเว้ย ผู้หญิงนี่นะ เมื่อกี้ฉันเห็นน่ะ ยังไงขออย่าให้เธอต้องติดเทรนทวิตอีกเลยนะ เดี๋ยวนะนี่อะไรกัน ทำไมเธอถึงมีพลังเยอะขนาดนี้ล่ะ อ่า cut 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 เอ้ย ใครใช้ให้เธอไวขนาดนั้นนี่เล่นจริงเลยเหรอ ก็คุณบอกให้ทำเสมือนจริงเลยไม่ใช่เหรอคะ แต่สถานที่ใหม่แล้วคราวนี้อย่าทำให้มันแรงนักล่ะ อ่าไอ้ยาโอเคครับ ทุกคนไปพักได้ ไอดอลส่งจุ๊บให้ฉันด้วยอ่ะ โคมี อ้าวไอดอลเข้ามาคุยกับฉันเหรอเนี่ย เราฟังฉันเก่งใช่ไหม ฉันใช้ความสามารถของตัวเองเอาเบอร์ไอดอลมาได้ด้วยละ เฮ้อพี่เจิ้ง พี่เจิ้งมาได้ยังไงคะเนี่ย